สวัสดีครับ ในส่วนของเงื่อนไขสัญลักษณ์ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีเงื่อนไขมาจำนวน 2 เงื่อนไขนะครับ คุณได้โจทย์เงื่อนไขโดยกำหนดว่าทุกตัวอักษรมีค่ามากกว่า 0 แล้วก็มีข้อที่เราต้องทำข้อสรุปนะครับ 2 ข้อ ถ้าเกิดว่าข้อสรุปทั้ง2เนี่ยถูกทั้งคู่นะครับ เราก็เลือกข้อที่1นะครับ ถ้าข้อสรุปทั้งคู่ผิดนะครับ เราเลือกข้อที่ 2 ถ้าไม่แน่ชัดนะครับ อันนี้ไม่แน่ชัดด้วยโจทย์ทั้งข้อสรุปที่ 1 และข้อสรุปที่ 2 เราจะเลือกข้อที่ 3 นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ตรงกันนะครับ อาจจะผิดถูก หรือไม่แน่ชัดกับส่วนของตัวถูกอะไรประมาณนี้ เราจะเลือกข้อที่ 4 นะครับ หลังจากเราทำแล้วอย่าลืมมาก็เลือกคำตอบให้ถูกต้องด้วยนะครับ บางครั้งพอเราอยู่ในส่วนของห้องสอบแล้วเราเร่งรีบนะครับ จนทำให้เราลืมไปว่าเราจะเลือกในข้อไหน แล้วขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 2 เงื่อนไขตรงนี้นะครับ ถ้าคุณเจอในส่วนของเครื่องหมายประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไม่มากกว่าหรือน้อยหรือเท่ากับนะครับ ให้คุณเปลี่ยนนะครับ ปลายแหลมไปทางตรงข้ามนะครับ ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับคุณก็หายไปนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเจอลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็พลิกกลับไปยังฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่าลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับไปด้วยนะครับ เพื่อความถูกต้อง แล้วในส่วนของอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างว่าเรามีโจทย์ในส่วนของตัวที่เป็นบวกนะครับ เจอบวกไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่า s บวก i เป็นไงครับ มากกว่านะครับ มากกว่า i อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ หรือ s ลบ i นะครับ น้อยกว่าส่วนของตัว s นะครับ ใครที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ หยุดตรงส่วนของที่ผมพูดแล้วก็กลับไปทบทวนดูว่านะครับ อย่าลืมว่าทุกตัวที่มีค่ามากกว่า0นะครับ เป็นลักษณะนี้ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็รู้ว่านะครับค่า s นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาบวกเพิ่มขึ้นนะครับ บวกตัวใดตัวหนึ่ง แต่ไม่มีอยู่ในส่วนของตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างว่าบวก q นะครับ จะเห็นว่า q ไม่มีตัวนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถสรุปได้ว่า q มาจากไหนนะครับ q อาจจะเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์ก็ได้นะครับ อันนี้ให้เข้าใจด้วยนะครับ แต่เรารู้ว่าเป็นไงครับ ถ้า s บวกตัวที่มันมีอยู่ในตรงนี้นะครับ เช่นบวกด้วยตัว d เนี่ย มันก็ต้องมากกว่าเป็นไงครับ มากกว่า d หรือมากกว่า s อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่โจทย์ถาม เพราะฉะนั้นไม่ให้เสียเวลานะครับ ในส่วนของตัวนี้ไม่มีเครื่องหมายมากกว่าไม่มากกว่าไม่น้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะ คุณก็เริ่มทำได้เลยนะครับ โดยที่ดูส่วนของตัวเชื่อมนะครับ จะมีตัวเชื่อมนะครับ อยู่ระหว่าง 2 เงื่อนไขถ้าจำเป็นต้องข้ามบรรทัดนะครับ อันนี้เรามีส่วนของตัว b อยู่ตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับ ขอเลื่อนไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านบนผมตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทำโจทย์กันไปด้วยกัน นะครับ เงื่อนไขที่เขาสรุปก็คือส่วนของตัวอะไรครับ C กับ A เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราอยู่ที่ตัว C กับ A นะครับ C กับ A อยู่บรรทัดด้านบนทั้งคู่นะครับ เราก็ไม่ต้องไปเลื่อนอะไรให้มากมายนะครับ เลื่อนไปอีกนิดนึง เดี๋ยวขอเลื่อนขึ้นไปข้างบน นะครับ ก็ลอกมาเลยนะครับว่า 2A เป็นไงครับ ยุบรวมได้เลยเพราะเครื่องหมายเท่ากับ B นะครับ ก็วาดให้ถูกต้องด้วยนะครับ ปลายแหลมชี้มาทาง C นะครับ แล้วก็เป็น 2A มากกว่าหรือเท่ากับ C นะครับ มีด้านใดด้านหนึ่งเหมือนกันหรือเปล่าครับ ถ้ามีด้านใดด้านหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่เหมือน นะครับ คุณก็ ทำให้มันเหมือนกันนะครับ แล้วเพื่อความง่ายนะครับ คุณก็อาจจะสลับมาให้อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ผมขอสลับนะครับ เพราะฉะนั้นเขียน C สลับมาด้านนี้นะครับ ปลายแหลมชี้มาทางส่วนของตัว C นะครับ เท่ากับยังคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจากทุกตัวมีค่ามากกว่า 0 ผมจะทำให้ C เท่ากับ 2C นะครับ ผมก็เลยเอา 2 คูณตลอดนะครับ 2 คูณทั้งสองข้างก็กลายเป็น 2C นะครับ เป็นไงครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4A นะครับ 2C น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4A มีด้านส่วนของตัว ซ้ายมือของคุณเท่ากันแล้วคือ 2C นะครับ เพราะฉะนั้นด้านขวามือเป็นส่วนของตัว A นะครับ คุณก็วาดตั้งไปเลยนะครับ 2C นะครับ คุณจะตั้งเลยหรือว่าผมเขียนใหม่ก็ได้ จริงๆตั้งเลยก็ได้ แต่ผมไม่ให้คุณงงนะครับ คุณก็เขียนเข้าไปในส่วนของตัว 3A ใช่เปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าไงครับ ส่วนของ 4A มันเป็น มากกว่า 3A เพราะฉะนั้นลูกศรที่มันย้อนไม่ไปทางเดียวกันนะครับ เราสรุปได้ว่าไม่แน่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสรุปที่ 1 ก็คือไม่แน่ชัดนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าลูกศรย้อนกันนะครับ ลูกศรย้อนกันนะครับ ไม่ไปทางเดียวกันเนี่ยสรุปว่าไม่แน่ชัดนะครับ โอเคนะครับทำข้อที่ 2 ต่อเลยนะครับ ข้อที่ 2 เราจะดูในส่วนของตัว A กับ D นะครับ ก็ไม่ข้ามบรรทัดเหมือนกันนะครับ อยู่บรรทัดเดียวกันนะครับ ขอลอกเลยนะครับ 2A ส่วนของเครื่องหมายปลายแหลมชี้ไปทิศทางเดียวกันนะครับ แต่มีทั้งเท่ากับและไม่เท่ากับ เราเอาเครื่องหมายเท่ากับทิ้งไปในกรณีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะยุบรวมเหลือ 2A มากกว่า D นะครับ อันนี้ก็คือส่วนของตัวคำตอบที่ชัดเจนเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้ามีประมาณนี้นะครับ แล้วประมาณนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ก็คือเครื่องหมายส่วนของเท่ากับคุณก็ทิ้งไปให้เหลือเฉพาะอันนี้กับอันนี้นะครับ x y อะไรประมาณนี้นะครับ ครับโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เหมือนกันเด๊ะๆนะครับก็คือปลายแหลมชี้มาทาง D เราไม่เรียกมากกว่าน้อยกว่าถ้าคุณไม่งงคุณจะได้ไม่งงใช่เปล่านะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับเป็นไงครับส่วนของถูก1ข้อแล้วก็ไม่แน่ชัด1ข้อเราก็เลือกในส่วนของคำตอบคือข้อ4นะครับ โอเคส่วนของตัวข้อที่2ถัดไปนะครับ2ถัดไปเรามาดูอะไรบ้าง2นะครับ อยู่ที่เป้าหมายเช่นเดียวกันนะครับก็คือดู C กับ D นะครับ C กับ E อยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับอยู่ด้านบนเหมือนกันเพราะฉะนั้นส่วนของตัวเป็นไงครับ C กับ E นะครับ C มากกว่า E นะครับเรามี C อยู่ด้านส่วนของซ้ายมือเหมือนกันแล้วนะครับผมจะเขียนลงไปเลยคราวนี้ว่า 2e ลงไปนะครับเราก็รู้ว่าเป็นไงครับ 2e นะครับมากกว่า e เพราะฉะนั้นเป็นไงครับลูกศร มันก็ย้อนแย้งกันนะครับอีกครั้งย้อนประมาณนี้หรือย้อนประมาณ นี้นะครับอันนี้เราก็สรุปว่าไม่แน่ชัดนะครับอันนี้คือข้อนี้ตอบไม่แน่ชัดนะครับ โอเคนะครับส่วนของข้อสรุปที่2นะครับข้อสรุปที่2ดู E และ A นะครับ E และ A ก็ไม่ข้ามบรรทัดเหมือนกันครับเพราะอยู่ด้านบนนะครับส่วนใหญ่นะครับแล้วแต่ความยากง่ายของข้อสอบแต่ละปีอาจจะแตกต่างกันไปนะครับถ้าปีไหนยากคุณก็ตั้งสตินิดนึงปีไหนง่ายคุณก็ทำให้รวดเร็วว่องไวและทำให้ถูกต้องด้วย A และ E นะครับเพราะฉะนั้นผมยุบเลยนะครับเป็น 2A ปลายแหลมชิดทางเดียวกันย้ำอีกครั้งนะครับเครื่องหมายเท่ากับทิ้งไป นะครับแล้วก็ E นะครับ เพื่อไม่ให้งงนะครับคุณก็สลับมานะครับ E ปลายแหลมชี้ทาง A แล้วก็ 2A นะครับเรามีส่วนของตัว E ด้านนี้เหมือนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเขียนส่วนของตัว A มาเลยนะครับเรารู้ว่าเป็นไงครับ 2A มากกว่า A นะครับ ก็เขียนเครื่องหมายถูกต้องด้วยนะครับและสรุปให้ถูกต้องย้ำอีกครั้งว่าถ้าประมาณนี้และประมาณนี้นะครับสวนทางกันนะครับเราจะสรุปว่ามันไม่แน่ชัดนะครับเพราะฉะนั้นไม่แน่ชัดกับไม่แน่ชัดเลือกข้อ3นะครับไม่แน่ชัดกับไม่แน่ชัดเลือกข้อ3ต่อไปในส่วนของข้อที่3ครับข้อที่3เราดู A กับ G นะครับ A กับ G นะครับจะเห็นว่าข้ามบรรทัดแล้ว โดยเชื่อมด้วยตัว B นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เขียนมาเลยนะครับ จริงๆไม่ต้องเขียนเลยก็ได้เพราะว่า B มันเท่ากับอยู่แล้วคุณโดยเขียน 2A มาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นจะเขียนตรงนี้เลยครับ ขอลบก่อนนะครับ เขียนมาแทนค่าเลยนะครับเพราะมันเครื่องหมายเท่ากับ b เพราะฉะนั้น g เป็นไงครับมากกว่าหรือเท่ากับ b ก็คือเท่ากับ 2a นะครับเพราะฉะนั้นผมเขียน b แทนเป็น 2a เลย นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้ คุณงง คุณก็ เขียน 2a มาอยู่ฝั่ง a จะได้เหมือนเป็นทางทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ปลายแหลม ชี้มาทาง 2a นะครับ แล้วก็มี g คุณมี g อยู่ด้านส่วนของตัว ขวามือเหมือนกันแล้วนะครับ เพราะคุณก็เปรียบเทียบ a ไปได้เลยนะครับ ก็เป็นไงครับ 2a มากกว่า a ฉะนั้นก็คือ a น้อยกว่า g นะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ ก็คือเป็นความจริงก็ถูกนะครับข้อนี้ ต่อไปข้อสรุปที่ 2 ดู 2a กับ g นะครับ 2a กับ g เพราะฉะนั้นจริงๆเรามีส่วนของตัวอะไรครับ ตัว นี้ที่เราทำไปแล้วนะครับลอกซ้ำอีกทีก็เหมือนกันนะครับ หรือว่าคุณจะไปทำใหม่ก็ได้แต่มันมีอยู่แล้ว คุณก็ไม่ต้องไปทำใหม่ใช่ป่ะนะเพราะ a กับ g เรามี2มี g มากกว่าหรือเท่ากับ 2a นะครับ แล้วก็ไม่งงคุณก็เอาส่วนของ 2a เป็นไงครับ มาให้เหมือนอยู่ฝั่งกับตัวข้อสรุปนะครับ เป็น 2a เป็นไงครับ ปลายแหลมชี้มาทางส่วนของตัว g ปลายแหลมชี้มาทาง 2a นะครับ แต่ว่าด้านบนเป็นไงปลายแหลมชี้มาทาง g เพราะฉะนั้นเป็นไงข้อนี้ตอบว่าผิด นะครับ ตอบว่าผิด ถูกและผิดเราเลือกข้อที่ 4 นะครับ 3 ข้อแล้วเป็นไงบ้างครับ ใครที่คล่องแคล่วแล้วนะครับทำเองไปก่อนเลยก็ได้นะครับ หยุดแล้วทำเองแล้วค่อยดูเฉลยว่ามันถูกต้องตามที่ผมเฉลยหรือเปล่า ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็แย้งได้นะครับ คอมเมนต์มาใต้ส่วนของ YouTube หรือว่า Facebook ได้ ส่วนของข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ถามหาอะไรครับ ถามหา 2b และ c นะครับ 2b และ c ก็อยู่บรรทัดเดียวกันข้างบนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอยู่ด้านล่างเลย เพราะฉะนั้นก็ลอกมานะครับเป็น b มากกว่าหรือเท่ากับ c นะครับ เรามี c เท่ากันอยู่ด้านส่วนของขวามือแล้ว เราก็ใส่ 2b ไปเลยนะครับ 2b เป็นไงครับ 2b มันมากกว่า b เพราะฉะนั้น 2b มากกว่า c นะครับ มีทั้ง 2b และ b แล้วแต่เป็นไงปลายแหลมชี้มาฝั่งตรงข้ามกันก็ผิดนะครับ ข้อที่ 2 h กับ f นะครับ ก็อยู่บรรทัดล่างเหมือนกัน ก็ขอยุบเลยนะครับ ก็คือ f นะครับมากกว่า h บวก i นะครับ แต่รู้ว่าไงครับ ส่วนของ h บวก i เนี่ยมันมากกว่า h นะครับ ข้อนี้เดี๋ยวจะลองไปสับดูคุณจะได้ดูว่าคุณทำได้หรือเปล่า ถ้าเกิดผมไม่สมัครให้เหมือนกันนะครับ ก็คือ f มากกว่า h ใช่ป่ะนะครับ มีทั้ง h และ f นะครับ แต่ด้านบนปลายแหลมชี้ทาง f นะครับ ปลายแหลมชี้ทาง S นะครับปลายแหลมชี้ตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นก็คือตอบว่าผิดนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชัดเจนนะคุณก็สลับมาให้เหมือนชัดเจนก็คือ S อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปลายแหลมชี้ทาง S นะครับคุณจะได้เปรียบเทียบให้ชัดเจนว่าทั้ง S และ F แต่ว่าปลายแหลมชี้มาฝั่งตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นตอบผิดนะผิดผิดตอบข้อ 2 นะครับ 4 ข้อแล้วเป็นไงบ้างครับ ข้อสุดท้ายคือข้อที่ 5 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งโจทย์เป็นข้อสมมุติ แต่ว่าเงื่อนไขตรงนี้จะให้ดูว่าถ้ามีเครื่องหมายบวกเข้ามาคุณจะจัดการกับมันยังไงนะครับ F และ I นะครับ F และ I อยู่บรรทัดเดียวกัน ก็จัดการยุบเลย F นะครับมากกว่า S บวก I นะครับนี่คือ F มากกว่า F บวก I เรามีส่วนของ F อยู่ด้านซ้ายมือเหมือนกันแล้วนะครับ เราเขียน I ไปเลยนะครับ เรารู้ว่า I มีอะไรมาบวกกัน ซึ่งอยู่ในเงื่อนไขของตัวนี้นะครับ เราก็รู้เป็นตัวนี้เป็นไงครับมากกว่า เพราะฉะนั้น F มากกว่า I นะครับ X มากกว่า I เป็นไงครับ F มากกว่า I ปลายแหลมชี้มาทางด้านบนปลายแหลมชี้ทาง F ปลายแหลมด้านล่างปลายแหลมชี้ทาง I เพราะฉะนั้นเป็นข้อที่ผิดนะครับ <coughs> ข้อสรุปที่2นะครับ B และ 2D นะครับก็อยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับก็คือ B ยุบเป็นนะครับมากกว่านะครับเครื่องหมายเท่ากับไม่เหมือนกันก็ตัดทิ้งไปเหลือ D นะครับคุณมี B อยู่ด้านนี้หมดแล้วนะครับ คุณก็ใส่ 2D ไปเลยนะครับใส่ 2D เข้าไป 2D เป็นไงครับมากกว่า D เครื่องหมายย้อนแย้งกันนะครับย้ำอีกครั้งย้อนแย้งกัน ประมาณนี้นะครับ เราก็สรุปให้ว่ามันไม่แน่ชัดนะครับ ไม่แน่ชัดรวมกับผิดเลือกข้อที่ 4 นะครับ โอเคครับ ชุดนี้เป็นไงครับ 4 ข้อไม่ได้ยากมากมายนะครับ แต่อยากจะให้คุณเข้าใจในส่วนของว่าถ้าคุณเจอเครื่องหมายบวกและลบตั้งสตินิดนึงนะครับ แล้วตัวอักษรที่มาบวกหรือลบ จะต้องเป็นตัวที่เขากำหนดมาอยู่ในเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใครที่จะสอบไวๆเร็วๆนี้นะครับ ตั้งสติได้ข่าวว่ามีมา 10 ข้อนะครับ ถ้าคุณดูแล้วยังงงอยู่นะครับ กลับไปดูในส่วนของเงื่อนไขสัญลักษณ์ใน YouTube ของผมในชุดที่1นะครับ แล้วก็ฝากติดตามในส่วนของ Facebook กิจกรรมการเตรียมตัวสอบเข้ารับราชการ ข้อสอบจะค่อนข้างจะเริ่มยากขึ้นทุกวันนะครับ ใครที่มีโอกาสสอบครั้งนี้ หรือใครมีโอกาสสอบแก้ตัวครั้งนี้ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องประมาณนี้นะครับ จะได้ไปต่อสู้กันในส่วนของภาคขอกันต่อไป ขอให้ทุกคนตั้งใจและโชคดีครับผม ขอบคุณครับ